1,000 1,000 เอาไป ไปเองไปนะ
อุ้ย
เฮ้ย ห้ามขายนะ
เฮ้ย เป็นกูเอานะ เป็นกูเอานะ
พวกเรา
เป็นกูเอานะ
700,000
เอาเร็ว เออ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของแบงค์เลสเตอร์มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังหลายคนหลายท่านนะครับก็คงจะรู้จักกับแบงค์เลสเตอร์พอสมควรนะครับเพราะว่าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงของสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะครับเขาก็ได้รวมกลุ่มกันกับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของเขาไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดวันว่างๆนะครับแล้วก็ ดาว TikTok แล้วก็ยูทูบเบอร์อีกหลายคนหลายท่านนะครับก็จะไปสร้างคอนเทนต์มาให้พี่น้องประชาชนพี่น้อง FC ของเขาได้ดูกันนะครับช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องเล่าให้พี่น้องได้ฟังผมเคยเข้าไปดู ช่องของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนนะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่จะดุเด็ดเผ็ดมันบางครั้งบางโอกาสเนี่ยนะครับแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเขาก็ไป มีเหตุนะครับมีเหตุก็คือมีการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆกับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องในก๊วนในกลุ่มของเขาเองแต่นั่นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติในช่วงที่แบงค์เลสเตอร์เขาเสียชีวิตเนี่ยนะครับผมก็เห็นข่าวแวบๆเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ดูว่าเอ๊ะใครเนาะนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็มาค้นคว้าข้อมูลข่าวสารดูก็พบว่าเอ๊ะ แบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็เป็นช่องที่ผมเคยได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารเหมือนกันนะครับจากนั้นผมก็ได้เข้าไปดูคอนเทนต์ของน้องเขานะครับดูบ่อยๆเห็นบ่อยครั้งเลยนะครับแต่ว่าคอนเทนต์ของเขาแต่ละคอนเทนต์โอ้โห นะครับมีทั้งตบมีทั้งตีมีทั้งเตะมีทั้งถีบมีทั้งเผานะครับเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงจากนั้นนะครับก็มีเรื่องของการท้านะครับการพนันกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้ดื่มกินสุราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้ดื่มกินสิ่งที่มันเขาเรียกว่าผิดปกติจากมนุษย์ที่จะดื่มจะกินอีกหลายอย่างนะครับผมก็ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารก็ไปพบว่าคอนเทนต์ที่เบิร์ดวันว่างๆกับแบงค์เลสเตอร์เขาได้ทำเนี่ยนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่จะมีความ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่จะได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับเป็นประมาณสัก 10-20 คลิปเห็นจะได้นะครับบางครั้งโอกาสมันเหมือนว่าเป็นจริงเป็นจังมากอย่างกรณีที่กระโดดถีบที่ด้านหลัง รถมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องก็คงจะเห็นในภาพในสื่อโซเชียลแล้วแหละนะครับบางภาพบางคลิปเนี่ยก็จะเห็นมีการจุดไฟเผาด้านหลังนะครับก็ทำให้เปลวไฟเนี่ยมันก็ไหม้ผมของแบงค์เลสเตอร์ไปด้วยความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นยิ่งมารู้ว่าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตนะครับเหมือนว่ามีการท้าทายกันบอกว่าถ้าดื่มสุราหนึ่งแบงค์เนี่ย จะให้เงินใช่ไหมนะครับมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องจากนั้นนะครับก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องในทีมงานเนี่ยก็มีการคะยั้นคะยอนะครับให้ทางแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเขาก็ดื่มสุดท้ายเขาก็ดื่มแล้วก็ช็อก ตามที่พี่น้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาพูดนำมาคุยนำมาเล่าเพราะว่าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาว TikTok เป็น ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นน้องๆก็แล้วกันเพราะว่าอายุเนี่ยน้อยกว่านะครับคือข้อมูลที่ผมได้ทราบเนี่ยบอกว่าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเต็ม 100% มากนักนะครับแล้วก็หาเลี้ยงดูคุณยายนะครับคือออกไปทำคอนเทนต์ไปสร้างคอนเทนต์จากนั้นได้เงินมาใช่ไหมก็มาดูแลคุณยายซึ่งคุณยายก็อายุเยอะแล้วนะครับส่วนคุณแม่เหมือนว่าไปทำงานที่ไหนสักแห่งหนึ่งอันนี้ต้องขออภัยไม่ได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องของคุณแม่แต่ว่าผมได้ชมคลิปของ น้องแบงค์เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งแล้วก็ไม่คิดไม่คาดฝันว่าอยู่ๆเอ๊ะน้องเขามาเสียชีวิตจากคอนเทนต์ที่ได้ถูกสร้างขึ้นจริงอยู่ถึงแม้ว่าหลายคนหลายท่านอาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นคอนเทนต์แต่ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมามันเป็นคอนเทนต์นรกก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นคำพูดของผมเองนะครับเพราะว่ามันมีความรุนแรงแล้วก็ทำให้แบงค์เลสเตอร์เนี่ยน้องเขาเสียชีวิตผมก็เลยใช้คำพูดว่าคอนเทนต์นรกก็แล้วกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ พี่น้องในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์ก็แล้วแต่นะครับบางช่องเนี่ยเขาก็นำครอบครัวนำคุณแม่นำ คุณยายของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็ไปออกสื่อนะครับพี่น้องก็คงได้เห็นคงได้รับรู้แล้วแหละนะครับผมก็จะไม่ขอพูดมากแต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือนะครับอยากจะเตือนพี่น้องไม่ว่าจะเป็นดาว TikTok ไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์รุ่นหลังๆก็แล้วแต่นะครับคือหากเข้ามาในแวดวงเนี้ยนะครับพยายามสร้างคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์นะครับอย่างกรณีอ่านข่าวอย่างเงี้ยก็ทำได้อ่านนวนิยายอย่างเงี้ยก็ทำได้คลิปเสียงอย่างเงี้ยก็ทำได้เรื่องตลกโปกฮาอย่างเงี้ยก็ทำได้ อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของความรุนแรงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนเทนต์ที่มันรุนแรงรุนแรงเนี่ยนะครับมันจะทำให้น้องๆเยาวชนคนไทยของเราเนี่ยไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับเมื่อน้องๆเนี่ยเขาไปเอาเยี่ยงอย่างมันก็จะเกิดเหตุที่ไม่ดีนะครับหากได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัว บิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับก็จะเสียใจอย่างกรณีของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเหมือนกันอายุของน้องเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจมากับครอบครัวของ น้องแบงค์เลสเตอร์ณโอกาสนี้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ที่หยิบยกประเด็นนี้มาพูดมาคุยกับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นข้อมูลข่าวดังมากนะครับในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ตัวนี้หลายช่องหลายสำนักพิมพ์เขาหยิบยกประเด็นของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยมาพูดมาคุยผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายคนหลายท่านเนี่ยก็ให้ความสนใจ ข้อมูลข่าวชิ้นนี้นะครับมันดังกว่าเรื่องของว้าแดงซะอีกหากไม่นำข้อมูลชิ้นนี้มาพูดมาคุยกับพี่น้องเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับก็เลยหยิบประเด็นนี้มาพูดมาคุยแล้วก็ฝากไปถึง พี่น้องยูทูบเบอร์ดาว TikTok ทั้งหลายในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็ให้พึงระมัดระวังนะครับคือจริงๆผมนะครับเป็นอดีตทหารคอนเทนต์พวกนี้มันควรจะเป็นเรื่องของผมด้วยซ้ำแต่ว่าผมไม่เคยทำคอนเทนต์ที่มันเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับไม่ทำนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมได้ตระหนักนะครับแล้วก็นึกถึงอกเขาอกเราแล้วก็ไม่อยากจะให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นหลังๆเนี่ยได้คิดแล้วก็ทำตามในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับก็อยากปลูกฝังให้ น้องๆเยาวชนคนไทยเนี่ยมีความรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เกิดการเกื้อกูลระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากประมาณนี้อยากให้ทำในแนวนี้นะครับบางครั้งบางโอกาสก็ทำในเรื่องที่มันมีสาระนะครับเช่นนะครับภาพยนตร์สั้นอย่างเงี้ยทำไปเถอะสร้างไปเถอะนะครับเรื่องตลกโปกฮาเนี่ยก็ทำไปเถอะสร้างไปเถอะนะครับแต่เรื่องของความรุนแรงที่มันมีการใช้กำลังใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับเช่นตบใช่ไหมเตะตีฟันศอกเผาไฟอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงจริงอยู่คอนเทนต์เหล่านี้มันเป็นคอนเทนต์ที่พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนมากเนี่ยเขาให้ความสนใจเขาเข้าไปติดตามรับชมรับฟังเนี่ยก็ต้องบอกพี่น้องว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความสนใจในคอนเทนต์ลักษณะเนี้ยค่อนข้างเยอะแต่พี่น้องนะครับประชาชนคนไทยหรือว่าพี่น้อง FC ช่องต่างๆที่เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาไม่ได้คิดเยอะนะครับแต่ว่าสภาพของหน้างานเนี่ยมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเสมออย่างกรณีน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับหากพี่น้องได้ไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีหลายคลิปหลายเหตุการณ์ที่น้องเขาถูกกระทำไม่ว่าจะเอาเป็นลูกแตงโมเนี่ยครับทิ่มที่ศีรษะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกระโดดถีบอย่างเงี้ยเผาไฟอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งตบมีทั้งเตะบางครั้งโอ้โห มันเป็นภาพที่รุนแรงนะพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึง พี่น้อง ไม่ว่าจะดาว TikTok หรือยูทูบเบอร์ก็แล้วแต่นะครับผู้ที่เข้ามา เล่นพวกโลกออนไลน์อย่างเงี้ยตามเพจตามเฟซต่างๆนะครับก็ไม่อยากจะให้ใช้คอนเทนต์ที่มันมีความรุนแรงเพราะว่านะครับมันจะเหมือนกับกรณีของแบงค์เลสเตอร์นะครับจริงอยู่หลายคนหลายท่านพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มอาจจะบอกว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้สร้างคอนเทนต์เขาดื่มเองเขากินเองของเขา แล้วก็เขาเสียชีวิตด้วยตัวเองของเขาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะฟังไหมล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเป็นแบบนี้ในคลิปบางครั้งบางโอกาสเนี่ยผมก็เห็นมีการหยิบยื่นเงินจำนวนหลายแสนบาทเนี่ยให้กับแบงค์เลสเตอร์แล้วก็มีข้อมูลมีการพูดคุยมีการท้าทายมีการยั่วยุให้ดื่มให้กินเพื่อได้รับเงินรางวัลจำนวนนี้มันก็มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องในโลกออนไลน์นะครับตามเพจตามเฟซ ตาม TikTok หรือ YouTube ก็แล้วแต่นะครับก็ให้พึงระวังในเรื่องนี้จากกรณีที่แบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับคงจะเป็นบทเรียนให้กับพี่น้องในโลกโซเชียลไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับคอนเทนต์ไหนที่มันค่อนข้างจะรุนแรงมีความเสี่ยงนะครับของเรื่องอันตรายไม่ว่าจะเรื่องการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็แล้วแต่ก็อย่าทำอีกเลยนะครับก็อย่าทำเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับหากเกิดการสูญเสียขึ้นอย่างกรณีของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวญาติมิตรพี่น้องเสียอกเสียใจนะครับมันจะแก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงช่วยกันเฝ้าระวังอย่าให้มีเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลอีก